สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ A ใน Aye Around นะคะ วันนี้เราก็มานั่งคุยกันชิวๆที่บ้านแบบลุกชิวๆเลย แล้วเราก็กลับมาเจอกับพี่ตั๊กอีกแล้วเย้
เย้
วันนี้นะคะก็อย่างที่เห็นเลยว่าเราจะมานั่งคุยกันเรื่อง PTE ก็คือการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
อีก ใช้ขอใช้คำว่าสถาบันหรือบริษัทดี
อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
อีกยี่ห้อนึง <laughs> อีกตัวแทนหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่ง
เอออีกยี่ห้อหนึ่ง
ที่ไม่ใช่ IELTS ก็เป็น PTE ก็เป็นการสอบอีกแบบหนึ่งนอกเหนือจาก
ใช่ PTE
IELTS นะคะซึ่ง
ใช่
ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้หรือเปล่าว่า ตอนนี้พี่ตั๊กเป็นนักเรียนพยาบาลอยู่ที่ TAFE SA นะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
TAFE ของเมือง Adelaide นั่นเองนะคะ
ใช่
แล้วก็อย่างเช่นกันก็คือไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการจะไปเรียนพยาบาลของที่นี่ได้จะต้องมีคะแนนสอบ IELTS ที่ level 7 overall
ใช่ 7.0 overall แล้วก็ทุก band ใช่ทุก skill
all band each band แล้ว ไอ้ยี่ห้อ PTE เนี่ยก็ต้องเท่าไหร่นะ
65ค่ะ
each
65 overall แล้วก็ each เหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
ใช่
มันก็สามารถเอาไปยื่นในการเรียน
สมัครพยาบาลใช่
พยาบาลได้ใช่นะคะ แล้วก็แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดกันว่า ทริค วิธีการสอบ PTE ต้องทำยังไงอะไรยังไงเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าอยากรู้นะคะ ให้ไปกดติดตามที่ช่องของพี่ตั๊กก็คือช่อง
Life of PY ค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่เอขึ้น insert ให้ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้
ก็คือ Life of แล้วก็ตัว P แล้วก็ตัว Y ใหญ่นะคะ ซึ่ง พี่ตั๊กเนี่ยก็เป็นเจ้าของช่องเองนะคะ ก็เป็นช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตนักเรียนพยาบาลในประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยได้ทำ
อืม
episode ที่เกี่ยวกับ trick ในการสอบ PTE ขึ้นมา ก็ถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่ตั๊กแล้วก็กดไปชมวิดีโอนั้นด้วย เดี๋ยวเรากลับเข้ามาสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> Hello เพื่อนบ้านนะคะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเรากลับเข้ามาเรื่องของเราว่าวันนี้พี่เอจะมาพูดเรื่องอะไร วันนี้พี่เออยากจะถามตั๊กว่า เพราะอะไร why ทำไมถึงได้เลือกไปสอบ PTE
อืม ก็คือตักเริ่มจากการเป็น <clears throat> นักเรียน วีซ่านักเรียนใช่ไหมคะมาเรียนภาษาก่อนประมาณแบบ20
อืม
วีค
อืมอืมอืม
เอออะแต่อันนั้นคือลงคอร์ส IELTS เพราะว่าตั้งใจที่จะสอบ IELTS เพราะไม่รู้จัก
อะไร
PTE เลย ทีเนี้ย พอเรียนไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนในห้องอ่ะเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ไปสอบ PTE ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ PTE มันง่ายกว่านะตาก็แบบ
เออ
แต่เรียน IELTS นะอะไรอย่างเงี้ยคือฉันน่ะเรียน
เออเออ
IELTS แล้วคือตอนนั้นยังแบบรู้สึกว่า
อ๋ออ๋องั้นเดี๋ยวขอขั้น คือตักไม่ได้มาเรียนแบบ General English นู่นนี่นั่น ตักลง IELTS เลย
ก็คือเป้าหมายของตาก็คือสอบเข้าพยาบาล
อืม
ถูกปะเออแล้วพยาบาลคือตอนนั้นตารู้จักแค่ IELTS
เออเออ
แล้วคือตอนแรกอะเรียนฝึก IELTS ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ผ่านไงได้6.0อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออก็เลยแบบมันก็เลยต้องลงคอร์สภาษา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม ใช
คือ่ตังไม่ได้ตั้งใจจะเรียนภาษา General English อะไรตั้งแต่แรก
ไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียนภาษาตั้งแต่แรก
แต่ว่าด้วยความที่เรามีคะแนนสอบ IELTS แล้ว
จะ ตรงเข้าพยาบาลเลย ใช่ก็เลยลองสอบเองก่อนคือลองฝึกเองแล้วก็ไปสอบ
อืม
ปรากฏว่าก็ได้คะแนนแบบ6.0
ซึ่งถ้าจะเรียนคอร์สเนี่ยต้องมีคะแนน IELTS เท่าไหร่คอร์ส IELTS เนี่ยต้องมีคะแนน IELTS ก่อนที่ตักบอก
ใช่ คือถ้าอยากเรียน IELTS คือถ้ามีคะแนน IELTS แล้วเขาก็จะเอาไปเทียบว่ายูจะต้องอยู่เลเวลไหน Intermediate หรือ Advanced หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ของ IELTS ใช่ไหมอ๋อเพราะว่าอันเนี้ยมันก็คือจะแตกต่างจาก General
ใช่ อืม English
English เพราะว่ามันจะเจาะลึกเป็น IELTS
มันจะ academic มากกว่าแล้วครูเขาก็จะแบบเหมือน
เออเออ
certify มาว่าเคยเอ่อเคยเรียนเพื่อที่จะมาสอน IELTS
อ๋อ
คือครูจะแบบรู้ trick นู่นนี่นั่นเยอะกว่าอะไรเงี้ยอืม
เออเออเอออุ้ยนี่ก็ดีสิ
ใช่
เออเออก็ดีนะเรา
แคปแลนนะคะดีมาก
เพราะว่ายูไม่ได้ไปเสียเวลาตรง General English
เออเพราะ general มันก็คือแบบเหมือนพูดคุยทั่วไป
อืม
conversation นู่นนี่นั่นแต่
อืม everyday use
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นแบบเหมือน
อืม
business เอยหรือว่า IELTS เอยมันจะเป็นศัพท์มันจะยากกว่าแล้วก็เขาจะแบบเหมือนฝึกเขาจะมีข้อสอบมาให้ฝึกทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย
เออ อ๋อเออก็เผื่อเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ใครแบบอยากประหยัดเวลาแล้วตรงเล็งไปที่ IELTS เลยเรียนคอร์สนี้เลย
อืม ใช่ ใช่ คือถ้าใครเออคือถ้าใครแบบ
เออ
ตั้งใจจะสอบ IELTS เพื่อที่จะเข้าเรียนมหาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ PR อะไรก็แล้วแต่อะคือเรียนคอร์ส IELTS อ่ะมันคุ้มกว่าเพราะยังไงอยู่ก็ได้แบบ general อยู่แล้วอะ
เออ
ยังไงก็ได้ general conversation อยู่ในห้องเรียนอยู่แล้วแล้วแถมได้แบบเป็น
เออ academic
academic มาอีก
เออ academic version ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มีเสียงเอ๊ะอยู่ข้างหลังนะคะก็คือเป็นเสียง <laughs> จ๋าจ้าขอสองที่ตรงนี้นะจ๊ะ
อืม สาจ๊ะขอกาแฟ
<laughs> เออ
<laughs>
ก็อ่ะอันนี้ก็เผื่อเป็นอีกไอเดียหนึ่งไงพี่ตากว่าเอ้ยจะแบบ ตรงประเด็นเลยเราไม่ต้องไปอ้อมมากอันนี้ก็สำหรับคนที่เล็งคอร์สที่ต้องใช้คะแนน
อืม
IELTS สูงๆมันก็
ใช่
ถือว่าเป็นประโยชน์ดีเผื่อใครที่ยังไม่ได้ลงเรียนมาเผื่อเขาจะเอาตรงเนี้ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
ก็คุ้ม เออ ใช่แต่ค่าคอร์สก็คือจะแพงกว่า
มันก็อาจ
General นะคะแต่ไม่รู้ว่า
อืมอืม
General เท่าไหร่แต่แบบค่าคอร์สนี้น่าจะประมาณแบบ320ถึง350 per week ใช่
Per week เท่าตัวหนึ่งเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่า General เท่าไหร่ไม่เคยเรียน General
เออเราก็ไม่รู้ คือเราเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแนะนำว่าเอ้ยควรเรียนไม่ควรเรียนอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นหน้าที่ของเออหน้าที่ของ agent เพราะ
แล้วแต่พื้นฐานของคน
agent เขาจะไปคัดดูว่าเลเวลขาย
ใช่
ระดับไหนควรจะแบบความเป็นไปได้ในเรื่องของการยื่นวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะก็
อืม
เผื่อใครอยากเฮ้ยไอเดียนี้น่าสนใจลองจะไปปรึกษา agent ดูว่าถ้าหนูอยากเรียนอันนี้ได้ไหมอะไรยังไงก็อ่ะอีกเป็นอีกไอเดียหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้ามา
ใช่
ถึงเรื่อง การที่ตักย้ายจาก IELTS ไป PTE
อืม
เพราะ
เพราะว่าก็คือสอบหลังจากเรียน IELTS คอร์สเนี้ย
อืม
เออก็ไปสอบ IELTS ต่อแล้วปรากฏว่าก็ยังไม่ผ่านเพราะว่าคือ overall 7แล้วแต่ว่า writing อ่ะตักได้6.5
เออเออ
เออก็เลยแบบเออก็แอบ fail นิดนึงก็เลยแล้วทุกคือเวลามันก็กระชั้นชิดเข้ามาแล้วอ่ะพอ 6.5ปุ๊บตักก็เรียนCert
อืม
4ได้ไง
อืมอืมอืม
เออเป็น preparation of nursing ใช่ไหมเออระหว่างนั้นอ่ะก็เลยเปลี่ยนแบบคือมันไม่ได้ฝึก
เออเออเออ
IELTS อยู่แล้วอ่ะแล้วมันไม่มีใครมาแบบ มาแก้มาทวนมาอะไรให้เหมือนตอนที่เรียน
เออเออ
เออก็เลยแบบลองดูว่า PTE อะมันเป็นยังไงแล้วเพื่อนเพื่อนใกล้ตัวก็บอกว่าเอ้ย PTE มันง่ายนู่นนี่นั่น
เพื่อนเพื่อนเนี่ยคือเพื่อนต่างชาติ
เพื่อนต่างชาติใช่เขาก็แบบแนะนำมาว่าแบบ
เออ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 
PTE มันง่ายกว่าทำไมยังไม่ลองไปทำล่ะฉันเตรียมตัวแค่1
เออ
เดือนเอง
เอ้ยฉันก็เหมือนฉันตอนนั้นฉันก็ support อยู่เรื่อง PTE
เออเออเออแล้วก็ทุกคนคือแบบ PTE PTE กรอกใส่หูตลอดเวลา
เพราะว่าฉัน ใช่ใช่ เพราะว่า เพราะว่าฉันก็จะไปสอบ PTE ก่อนหน้านั้นจำได้ปะเออเออเออเพราะว่าพี่ก็ลงคอร์ส
เออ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 
PTE ไว้
เออ
อยากจะให้รู้ว่าอยากให้ทุกคนอะ มองพี่ตักให้พี่ตักเป็น inspiration ให้กับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวการตั้งใจ ที่จะไปสอบเพื่อที่จะได้เข้าไปเรียนพยาบาลเพราะว่าตอนที่ก่อนที่ตักจะไปเนี่ยตักฝึกหนักมากคือเอเห็นเองกับตาใช่ไหมนิว
เอา เอา
สานั่งกินกาแฟคือตอนนั้นน่ะจำได้ไหมที่แบบนิวจำได้ไหมที่แบบพี่ตักนอนดึกมากแล้วก็นั่งเขียนฝึกเขียนอยู่ที่โต๊ะแล้วก็เข้าไปเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็คือทั้งวันทั้งคืนคือฝึกพูดเพราะว่าต้องเข้าไปอยู่ในห้องคนเดียวเพราะว่าต้องฝึกพูดกับอีคอมเนี่ย
อืม
คนเดียวแล้วเพื่อที่จะรู้ว่าตัวเองจะได้คะแนนที่ตัวเองตั้งไว้หรือยัง
เออ
แล้วก็ฝึกเขียนเนี่ยเขียนทุกวันก็เลยอยากถามว่า เพราะอะไรมันถึงแบบเป็นแรงขับเคลื่อนให้ยูตั้งใจทำยอมเสียสละเวลาที่ตัวเองแบบ จะเอาไปนอนเอาไปเที่ยวหรือเอาไปทำอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาฝึกฝนเรื่องนี้เพื่อที่จะแบบ ให้ตัวเองจนตัวเองทำได้อะคือตักมี mindset ยังไงคืออยากให้ตักมาช่วยแบ่งปันแล้วก็แชร์ความคิดของตัวเอง
อืม
mindset ของตัวเองว่าตัวเองทำยังไงจึง มันถึงแบบเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตัวเองทำจนมันเอามันมาจนได้อะตักเออเลยอยากฝากให้บอกน้องๆแนะนำน้องๆหน่อย
อืม เออ เพราะว่า เงินค่ะ <laughs> ขี้เหนียวเพราะว่าแบบเออมันไม่ใช่เงินน้อยๆที่เราต้องจ่ายไป350ต่อวีกอะแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราเรียนแล้วจบในห้องอะมันก็ได้แค่แบบก็แค่ในห้องอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบเอ็กซ์ตร้าขึ้นมามันทำเองก็ได้ให้มันคุ้มกับค่าเทอมที่เราจ่ายไปอะ
เออ เออเออ อืมอืมอืม
เออแล้วไหนๆเรามีครูที่เขาแบบคอย correct คำผิดนู่นนี่นั่นให้เราอยู่แล้วอะ
ไหนๆก็จ่ายเงินเขาไปแล้วอ่ะเออเออ
ไหนๆก็จ่ายแล้วก็ต้องใช้เขาให้คุ้มอะเออแล้วคือตั๊กแบบน่าจะเป็นคนเดียวที่ทำการบ้านส่งครูทุกวัน
เออ เออเออเออ
เออแล้วคือแบบเหมือน force ตัวเองว่าต้องเขียนเพราะว่าเรารู้ว่าเราอ่อนเขียนแล้วอย่างอื่นคือเราได้หมดแล้วไงอืม
เออเออ เออ อืม
แล้วครูก็แบบเฮ้ย support แล้วก็เหมือนเหมือนก็ plan ล่วงหน้าว่าไหนๆก็มาอยู่ออสเตรเลียแล้วแล้วทำไมอยากได้ อยากได้ภาษาอังกฤษแค่ในห้องเรียนแล้วทำไมไม่แบบไม่ปรับปรุงตัวเองให้มัน
เออ
ไม่พัฒนาตัวเองให้มันเป็นแบบให้มากกว่านั้นอะ
ก็คือหาจุดอ่อนของตัวเอง
เออเพราะไหนๆคือถ้าอยู่แผนที่จะขอ PR แล้วอยู่แผนที่จะทำงานในออสเตรเลีย
อืม
แล้วถ้าภาษาอยู่ยังไม่ได้
อย่าร้องอย่าร้อง <laughs> เออเออเอออะต่อ
ติดคอ เออถ้าภาษาอยู่ยังไม่ได้
อืมอืม
ไม่ยอมฝึกมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะแบบว่า plan ที่จะขอ PR
เออเออ
เออมันก็จะ suffer ไปเรื่อยๆพอยิ่งเราได้งานทำ มันก็จะยิ่งแบบว่าเฮ้ย skill มันพัฒนาช้าเกินไปแล้วอะแต่ทำไมเราไม่
เออเออ
force ตัวเองตั้งแต่แรกให้เราแบบเหมือนก้าวกระโดด
อืม
ไปเป็น advanced English อะไรอย่างเงี้ย
เพราะพูดง่ายๆเลยว่า goal หรือจุดหมายปลายทางของตักคือ
ก็คือ PR
การได้เป็นประชาชนของ
เออ ใช่แล้วก็คือเป็น PR ที่มีคุณภาพไม่ใช่เป็น PR แบบหล่อแหละ
ที่นี่ เออ เออ
<laughs> เข้าใจว่า
ไม่หรอกคือเอาจริงๆพี่มองว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องเราเห็นคุณค่าของเวลาด้วยเนาะ
ด้วยแล้วคือ
เออเพราะว่าอยากให้มันให้จบให้เร็วที่สุดอ่ะเออ
เออทำยังไงก็ได้ให้ได้ PR เร็วที่สุด
จะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นแบบเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่คือตังไม่อยากเสียเวลาเพราะตังก็ไม่ได้แบบอายุน้อยๆแล้วอะไรอย่างงี้ใช่แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะคะแต่คือเหมือนกับว่า
อืม
ถ้ายิ่งอยู่นานอะ เงินที่ต้องจ่ายค่าเทอมอะมันก็ต้องยิ่งเยอะไปอีกแล้วคุณก็ต้องมา
อืม
suffer ว่าเอ้ยฉันต้องไปหางานทำเพื่อที่จะมาจ่ายค่าเรียนแล้วทำไมไม่เรียนให้มันแบบ
อืม รีบๆให้มันจบเออ
รีบให้มันจบแล้วให้ได้ PR แล้วหลังจากนั้นอะ you จะทำอะไร you ก็ทำไปเลยอยาก่จะเรียนภาษาที่สามสี่ห้าก็เรียนไปเลย
ใช เออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะพี่ก็มองว่า คือยังไงอะจุดหมายเป้าหมายของเราอะมันชัดเจนไม่เท่ากันสำหรับพี่พี่มองว่าตักเป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน
แต่ว่ามันอยู่ที่
ก็
priority มากกว่า ถ้าสมมติว่า
อืมอืม
set goal มาว่าอยากได้ PR แต่มาถึงปุ๊บมาเที่ยวอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วไม่มาเรียนโดดเรียน
อืม
มันก็ <laughs> มันเป้าหมายมันก็เหมือนมันก็จางไปเรื่อยๆอ่ะเออแต่ถ้าสมมติว่าตั้งเป้าหมายว่าเอออยากได้
เออเออ
PR เท่านี้ อยากได้ PR ปีนี้แล้วต้องทำอะไร
อืม
แล้วเออ เราพอเรา set goal ไว้เรา achieve มันหรือเปล่าอ่ะเออเราทำให้มัน
อืมให้ deadline ตัวเองอืมอืม
เอออะไรประมาณนั้นเลย
คือกว่าจะได้คะแนน PTE 65 มากว่าจะได้ไปเรียน
เออ
พยาบาลเนี่ยคือตักก็ไม่ได้ว่าได้มันมาง่ายๆต้องต่อสู้ทั้งกับตัวเองนี่แหละคือต่อสู้ในเรื่องของความอดทนกับตัวเองคือต่อสู้ในกิเลสตัณหาที่ตัวเองมีว่าฉันจะต้องตั้ง
แล้วคนรอบข้างก็ไปเที่ยวไง
เออฉันจะต้องแบบตั้งใจเรียนนะฉันไปไม่ได้ฉันทำอันนี้ไม่ได้เพราะว่า my first priority is
เออ ใช่ช่วงนั้น่คือช่วงที่เตรียมสอบก่อนเข้าพยาบาลคือแบบโหโคตรโคตรเหนื่อยอะโคตรแบบ suffer มากคือต้องห่มกตัวอยู่ในห้องอย่างสมมติ
ใช อืม ใช
PTE ตักฝึกเองตักไม่ได้ไปโรงเรียนคอร์สใช่ไหมตักก็ฝึกแบบวันละประมาณแบบ3-4 ชั่วโมงอะเออประมาณ
อืม
3 เดือนเออแล้วก็คือหา
อืม
trick เองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ก็คือเหมือนเริ่มต้นจากศูนย์อะ
อืมอืมอืม
เออจนแบบเดือนแรกก็คืออ่าเริ่ม capture trick ได้เดือนที่สองก็เริ่มแบบฝึกหนักๆขึ้นเดือนที่สามมาก็เริ่มแบบเริ่มมั่นใจละก็เลยแบบเออก็ฝึกทำ
อืม อืม
mock test ไปทุกวันทุกวันแล้วก็จนสมัครสอบเออจนได้
อืม จนได้อืม ค่ะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆที่เออยากจะมานำเสนอให้กับน้องๆที่กำลังแบบว่า เออ จะเรียกว่ากำลังจะมาหรืออยู่ที่นี่หรือว่าอะไรเอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับใครที่สนใจว่าจะสอบ PTE ยังไงให้ได้ 65 เพื่อที่จะเป็น pathway ในการที่จะไปเรียนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือคอร์สที่มันเป็น professional ต่างๆ ที่เขา require มาว่าต้องเป็น 65 หรือเป็น IELTS 7 นะคะ ก็พี่ตาก็เป็น เป็นอีกหนึ่งคนที่เอคิดว่าถ้าน้องๆได้ติดตามหรือว่าได้เอาเทคนิคต่างๆที่พี่ตักมีหรือพี่ตักที่ไม่ใช่พี่ของเอนะคะตักที่เป็นน้องของเอแต่เอจะติดเรียกพี่ตักว่าเพราะมีหลายๆคนเรียกว่าพี่ตักพี่ตักก็เลยเงี้ยเออก็เนี่ยเอาไปนำใช้ได้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการสอบก่อนสอบเตรียมตัว เทคนิคการใช้ชีวิต ในฐานะของนักเรียนพยาบาลที่นี่นะคะก็
อืม
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากจะแนะนำให้น้องๆลองไปติดตามดูติดตามชมติดตามฟังได้จากช่องของพี่ตัก Life of PY นะคะไอคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆที่ทุกคนคิดว่าที่พี่คิดว่า
ใช่ค่ะ
worth ในการที่จะไปติดตามเนาะก็จะได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาข้อมูลแล้วกัน วันนี้พี่เอก็ต้องขอขอบคุณตักมากๆ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณแทนทุกคนด้วยนะคะที่แบบเสียสละเวลาก่อนที่จะออกไปทำงานเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มานั่งคุยนั่ง เผยแพร่นั่งเมาส์เราใช้คำว่านั่งเมาส์ดีไหมเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ
นั่ง นั่งเหงา
ก็เราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยที่ติดตามช่อง Aye Around แล้วก็ Life of PY นะคะ แล้วก็ยังไงก็ใครกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ Adelaide เนาะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้า ถ้ายังไม่ได้ subscribe ให้เราทั้งสองคนก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณล่วงหน้าเลย กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ Take care บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า